สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะวันนี้จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์บ้างนะครับ วันนี้เป็น ซอฟต์แวร์ฟรีนะครับที่มากับเครื่อง macOS นะครับทุกเครื่องเลยนะครับ เอาไว้สำหรับตัดต่ออ่าอันนี้เป็นแอปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ทำวิดีโอแบบ ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลย ไม่ต้องมีความรู้มาก เรื่องซอฟต์แวร์อะไรเลย ก็สามารถที่จะตัดต่อได้อย่าง มืออาชีพเลยนะครับ ก็คือการทำวิดีโอออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการตัดบางส่วนของวิดีโอที่เราถ่ายมาออกนะครับ การแทรกภาพเข้าไปนะครับผม แล้วก็การทำเสียง นู่นนี่นั่นอะไรนะฮะ ก็มีไม่กี่ขั้นตอน คุณก็จะสามารถสร้างคลิปของคุณอัปโหลดขึ้น YouTube Facebook อะไรต่องานได้เลยนะครับผม แอปตัวนี้มีชื่อว่า iMovie นะครับ มีมาให้ฟรีนะครับ ใน macOS ในเครื่อง Mac ของทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น MacBook MacBook Pro MacBook Air iMac แบบนี้นะครับผม ตัว เจ้าตัว iMovie เนี่ยนะครับ ก็ ง่ายๆก็เปิดเข้าไปใน Launchpad แล้วก็พิมพ์ Search เลย iMovie นะครับผม ก็เปิด มาก็จะเจอหน้าต่างของซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ มาเรียนรู้ คร่าวๆกันทั้งหมดก่อนที่เราจำเป็นต้องต้องรู้นะครับ ในส่วนของแท็บข้างบนเนี้ยอันนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ มันก็จะแบบ หน้าต่างเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่า เราทำความเข้าใจกับรูปแบบมันก่อน แล้วเราก็จะรู้ว่าถ้าต่างเวอร์ชันกันตำแหน่ง ที่มันอยู่อ่ะมันก็จะอยู่คนละที่กันนิดหนึ่งแค่นั้นเอง เบื้องต้นเลยก็นะฮะเปิดโปรแกรมมาก็ไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับ เราจะตัดต่อคลิปหนึ่งคลิป เราก็เลือกไปที่โปรเจกต์ครับ นะครับ แล้วก็ create new ขึ้นมาครับ เลือก movie นะครับผม ก็จะได้หน้าต่างของการตัดต่อแบบนี้นะฮะ ผมจะ เริ่มจากการที่เอาวิดีโอเข้าไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอใน เอส ดี card ของเราที่ถ่ายมาจากกล้องหรือ iPhone นะครับ ก็เลือกที่ปุ่มนี้ครับ Import นะครับ เลือกปุ๊บ ในที่นี้ถ้ามันเป็น device เนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของ device ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟล์เลยก็เราเก็บไว้ที่ไหนก็ไปเลือกไฟล์จากตรงนั้นมานะครับ ก็จะได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์ move mkv อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็พวกไฟล์ Picture ไฟล์ เอ็ม พี สาม อย่างเงี้ย ก็เอาเข้ามาในใน ในโปรเจกต์ของเราได้นะครับ สิ่งที่ผม จะต้องใช้ก็คือนะครับ มีในส่วนของเพลงนะครับ กับไฟล์โลโก้ก่อนนะครับ ผมก็เลือกทั้งหมด import all เข้ามาก่อนนะครับ อ่า Asset ของเราก็มาแล้วก็คือมีมี sound แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟล์ภาพแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเอาคลิป วิดีโอมานะครับ ก็ไปเลือกมานะครับ ในที่นี้ผมเอา ไฟล์ของ Apple ที่ผมโหลดมา เลือก Import เข้าไปนะครับ เนี่ยฮะ เราก็จะได้ คลิปวิดีโอนะครับที่เราถ่ายมานะครับ ไม่ว่าท่านจะถ่ายด้วย iPhone ถ่ายด้วยกล้องนะครับ หรือวิดีโอมาจากไหนก็ตามทีอ่ะก็เอาเข้ามาในโปรเจกต์ของเราแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีครับก็คือ intro ใช่ไหมฮะ นำนำท่านผู้ชมเข้ามาสู่อะไรยังไงเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไรนะครับ ก็มารู้จักกับ intro ก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ background นี่มีมาให้เลยนะครับ หรือใครจะใช้ภาพอะไรก็ได้นะครับ ก็เลือกไปนะครับ ในที่นี้ผมก็เลือก background มา drop ไว้ก่อนนะครับ พอได้ background มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องตั้งชื่อเรื่องของวิดีโอใช่ไหมครับ เราก็ไปเลือกที่ title ครับผม นะฮะเลือก title แล้วก็มาใช้เมาส์นะครับ เลื่อนดูแบบนี้นะครับ ค่อยๆ skip ไปอย่างเงี้ยมันก็จะโชว์ว่า text title พวกนี้ มันแสดงผลอย่างไรนะครับ นะฮะใครเลือกชอบใจแบบไหนก็เลือกได้ตามสไตล์ของท่านเลยนะครับ สมมุติว่าผม เลือกอันนี้เข้ามาก็ลากมาเลยนะครับ คลิกเมาส์ค้างลากมาเลยนะครับ จะให้เริ่มตรงจุดไหนนะครับ ก็ปล่อย ลงไปตรงนั้นอ่านะครับผมอันนี้ผมจะให้มันเท่ากัน ก็คือเอาเมาส์ไปชี้ที่ด้านท้ายสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนกลับลงมา ให้มัน match กัน ให้มันตรงกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับ text นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลย <coughs> ในส่วนของนี้นะครับ พอเราเลือก text เนี่ยนะตรงนี้ก็จะให้ แก้ไข เราก็ เลือกฟอนต์ก่อนเลย ผมชอบฟอนต์สุขุมวิท เอส เค เอ ส ยู ต้องโชว์ โชว์ฟอนต์มาก่อนนะครับ แล้วก็เลือก เอส ยู ทำไมไม่เจออ่ะ ต้อง all font เหรอ นะครับ search เอส ยู สุขุมวิทเซตอ่า ตามนี้ แล้วเราก็พิมพ์ยิน ดีต้อนรับ โอเค เป็นสุขุมวิทเรียบร้อย คือถ้าเราใช้พิมพ์ภาษาไทยเนี่ย ฟอนต์บางฟอนต์นะครับ อาจจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ไปหาฟอนต์ไทยมาเองนะครับ ก็ได้ละข้อความตอบตอบรับนะครับ intro ของเรานะ แล้วก็ไปเลือก Audio มาครับผม อ๋อเราอยู่ใน media ของเราแล้ว เราได้เพลงนี้มา เราก็ลากมาเลยครับ อันนี้ยาวเกินไป ถ้าไม่เอาลบทิ้ง อ่าเอาแค่ ไม่ใช่ แปดเลยเหรอ แปด millisec ปึ๊บ เอามาวางแบบนี้ เส้นเสียงก็จะอยู่ด้านด้านล่างเสมอนะครับ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของวิดีโอนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ Text ไฮไลท์ต่างๆนะครับ เอาเมาส์คลิกตรงนี้แล้วก็กด Space Bar ทีหนึ่งเพื่อ Play ครับ อ่า intro ของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ในส่วนของ intro นะครับ แล้วเราก็จะ add คลิปวิดีโอเข้ามาใช่ไหมครับ ก็ไปที่คลิปวิดีโอของเรานะครับ ตัวนี้ผม เวลาเราเลือกใช่ไหมครับ คลิกเมาส์หนึ่งครั้งแล้วก็ drag ลงมาเลยนะครับ อ่าเลื่อนเมาส์มาลากมาเลย โอเค ในส่วนนี้พอหน้าต่างมันยาวขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะ เราก็จะลดคลิปให้มันสั้น ปรับให้คลิปมันสั้นลงอะครับหน้าหน้าต่างนี้นะปุ่มนี้นะครับ ทำให้ไทม์ไลน์ตรงนี้ มันแคบลงยาวขึ้นเพื่อ เวลาเราตัดต่อจริงๆนะครับ ก็จะได้เก็บรายละเอียดจะตัดตรงไหนนะครับ จะ mute เสียงตรงไหนอะไรยังไงนะครับ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ การย่อขยายคลิปนะครับผม อยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการนะฮะจะ ลดเสียงเพิ่มเสียงของวิดีโอคลิปของเรานะครับ ในกรณีที่ท่านจะไม่ต้องการให้เสียงของคลิป มันออกมาเนี่ยนะครับ เราก็เอาเมาส์มาชี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ เราก็เลือกปรับนะ volume ได้เลยเห็นไหมครับ ปรับ volume ได้เลย default มันก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่อย่างนี้ ถ้าเราจะไม่เอาซาวของเขาเลยนะครับ ก็เลือกเป็นศูนย์ไปนะครับผมอ่านี่คือในส่วนของ ปรับเสียง ทั้ง คลิปเลย หรือ ถ้าต้องการให้นะครับ มันค่อยๆ fade ขึ้นนะครับ ค่อยๆ fade ลงนะครับ เราก็ <coughs> ใช้วิธีการนะครับ กดปุ่ม Option ค้างไว้นะครับ จะเห็นเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ เราก็ไป mark นะครับ mark จุดไว้ นะครับ จุดเริ่มกับจุด คือ เนี่ยพอเรา mark แล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดเสียง ตรงด้านบนนี้ด้านหน้าเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสองจุด แสนจุด กด Option อ่าสองจุด แล้วก็คลิกเมาส์เลื่อนลงเห็นไหมครับ มันจะค่อยๆ fade อ่ามันจะค่อยๆ fade ไม่ไม่ เป็นทั้งคลิปอ่าตอนช่วง end คลิปเราก็ Option นะฮะสร้างปุ่ม แล้วก็ค่อยๆ linear ลงอ่าแบบนี้นะครับ ใช้ในกรณีที่ค่อยๆให้เสียงเราค่อยๆขึ้นกับเสียงเราค่อยๆลดลงนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ทบทวนนะฮะในส่วนของการ import media เข้ามานะครับผม เอาคลิปนะครับ เอาเสียงนะฮะเอาภาพเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะจากสื่อใดก็ตามนะครับ เอามาวางบนไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับผม พอเอามาวางบนไทม์ไลน์แล้วนะครับ ย่อขยาย ไทม์ไลน์นะฮะวิดีโอในไทม์ไลน์ของเรา นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Preview นะครับ นะครับในนี้ในส่วนของ Preview อ่าเท่านี้นะครับ ท่านก็จะได้การ ตัดต่อ นะครับ แล้วก็ทำเสียงให้เรียบร้อยแล้ว และในกรณีที่นะครับ เราจะ ตัดคลิปตรงนี้ ให้มัน แยกออกจากกันนะครับ ก็ในที่นี้นะครับให้ วางนะครับวาง playhead ตรงที่เราต้องการจะตัดนะครับเนี่ยเราย่อขยายได้นะครับ ขยายมาเพื่อให้มัน preview ดูแล้ว เราจะตัด อ่าเราจะตัดแค่ตรงนี้อ่าเราจะตัดแค่ตรงนี้อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ให้เอา playhead มาวางตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา split clip อ่า แล้วก็ช่วงนี้เราจะเอาออกใช่ไหมครับ สมมุติสมมุติเราจะเอาออก time frame นี้เราจะเอาออกฟึบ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  ช่วงนี้เราจะตัดทิ้ง เดี๋ยวนะ fade ก่อนคนนี้ อ่าใช้แป้นพิมพ์นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับอ่าจะได้ทีละเฟรมเลยนะครับ แล้วเราก็คลิกขวา split clip อ่าแล้วเราก็มาเลือกในส่วนที่เราจะเอาออกลบทิ้ง อ่าแบบนี้ที่เขาเรียกว่าคัดชนนะครับอ่า อ่านะครับ ใน split clip แล้วนะ คัดชนไปเรียบร้อย ทีนี้ มือใหม่หลายคนนะครับ ก็อยากจะให้วิดีโอของตัวเองเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนู่นมากขึ้นนะครับ ก็ไปในส่วนของ transition ครับ นี่นะฮะ เครื่องมือต่างๆอยู่ในนี้ transition นี่นะครับ ระหว่างคลิปจะให้มันค่อยๆ fade นะครับผมจะให้มันเป็นแบบไหนเลือกเอาเลยนี่ นะครับ transition ต่างๆ ในการเปลี่ยนฉากนะครับ เราก็ drag and drop ลงไปนะครับผม drag and drop ระหว่างคลิปนะครับอ่าแล้วเราก็มา play ดูอ่า play head มาตรงนี้ space bar หนึ่งที ฟืบนะ ดูอีกที ฟืบอ่า เริ่มเจ๋งขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะนะ นะตอนนี้เราก็สามารถที่จะใช้ iMovie ตัดต่อคลิปของเราใส่เสียงเพลงเข้าไปนะครับ ใส่เทคนะครับ ใส่ transition เข้าไปนะครับ ใส่ฉากนะครับ ใส่ตัวหนังสือได้นะครับผมอยู่ในส่วนตรงนี้ ส่วนเครื่องมืออื่นๆที่มัน advance เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ คือเราจะทำอะไร นะครับ เราจะปรับแต่งอะไรให้เลือกตัวนั้นก่อน แล้วเครื่องมือ Advanced อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับเสียงนะครับ crop ภาพนะครับผม ปรับสีของวิดีโอได้นะครับ ปรับเสียงเนี่ย add noise ต่างๆนะครับ ใส่ equalizer เข้าไปให้พูดนุ่มขึ้นเพราะขึ้นเบส ถึง speed นะฮะ จะให้ slow นะครับ จะให้เร็ว สี่เอ็กซ์ เงี้ยได้หมดนะครับผม อยู่ในส่วนของเครื่องมือ Advanced ตรงนี้อ่านะครับ หรือนะครับเพิ่มเติมใครจะพากย์นะครับ ใครจะพากย์ คลิปเข้าไปก็กดที่ไมค์ตรงนี้เลย จะเริ่มพากย์ตรงไหน แล้วเราก็คลิกที่ไมค์ตรงนี้ จะเอาไมค์จาก internal ของ device เลยก็ได้ หรือจะหาไมค์ ยู เอส บี อ่าไมค์ จากอ่า external อย่างเงี้ยเสียบเข้าไปในเครื่องก็ได้นะครับ เพื่อให้เสียงมันดีขึ้นอ่า ก็หลายคนก็ได้เรียนรู้แล้วว่าโอเค เปิดโปรแกรม iMovie มานะครับ เราจะทำยังไงเพื่อจะตัดต่อนะครับ สุดท้าย จะ สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็จะเอาไปอัปโหลดแล้วนะครับ ก็ ไปที่ปุ่มมุมบนขวาครับ แชร์ตัวนี้อ่า แนะนำว่าเลือกออกมาเป็นไฟล์เลยครับผมนะฮะ ออกมาเป็นไฟล์เลยนะครับ เลือกไฟล์นะครับเนี่ยฮะ resolution จะเอาเท่าไหร่นะครับ High Def นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ นะฮะ Quality ตรงนี้ ยิ่งดีนะครับ ยิ่งดีมากก็จะยิ่ง คลิปก็จะยิ่ง ใหญ่อะคือตอนนี้คลิปอยู่ สามร้อยสิบเจ็ด เมกนะครับ พอ Best Quality เนี่ยครับ เป็นนี่เลย หนึ่งจุดแปด กิก เห็นไหมครับนะฮะ Compress Better เข้าไปอีก Compress คือการ บีบอัดไฟล์นี่นะฮะแบบเข้า ให้มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ การควบรวมของไฟล์ทั้งหมดเนี้ยนะครับ อพอเรายิ่งดีขึ้นนะครับ compress better ขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้การ export ช้าลงเช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็เนี่ยครับตั้งชื่อของคลิปเข้าไปนะครับ ตรงนี้เป็น description นะฮะ แล้วก็อันนี้ติดแท็กในกรณีที่เราจะเอาไว้ค้นหานะครับ หรือขึ้น Facebook YouTube เนี่ย ติด แฮชแท็กเข้าไปนะครับ เพื่ออธิบายว่า ให้ search เจอง่ายขึ้นนะครับผม
ก็คือที่ให้
สุดท้ายก็
หน้าเดสก์ท็อป
คลิก next เลย แล้วก็จะเอาไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับ
ได้เลย
ก็เลือกไปที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ Movie นะครับผม แล้วกดเซฟเลย เพียงเท่านี้ก็จบเรียบร้อยสำหรับ iMovie Overall โดยรวมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามนะฮะ ซอยเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม สาม นาที ห้า นาทีนะครับ เพื่ออธิบายแต่ละฟังก์ชันเป็นเป็นรายละเอียดลงไปลึกใน detail อีกทีหนึ่งนะฮะจะพยายามทำให้ครอบคลุมทุกฟังก์ชัน แล้วก็เรามา turn pro ไปด้วยกันเลย ก็คือตั้งแต่ basic ตึ๊ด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 จนแบบว่า advance เดี๋ยว text มาเดี๋ยว add effect เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็จาก iMovie นี่แหละ เป็นโปรแกรมฟรีที่ไว้ตัดต่อระดับขั้นมืออาชีพได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่อง Mac อยู่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วอยากจะทำคลิปของตัวเองนะครับผม ก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะฮะก็ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะเราจะได้หารายละเอียดหาข้อมูลมาตอบให้นะครับผมสำหรับนะฮะคลิปนี้นะครับก็เป็นการ Overview iMovie โปรแกรมฟรีที่มากับเครื่อง Mac ทุกเครื่องนะครับผมมีคำถามสอบถามเข้ามาใต้คลิปเลยนะฮะเรายินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับผมถ้าสามารถตอบให้ได้นะนะครับถ้าตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะพบกันใหม่คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะทำเป็น playlist ไว้เลย วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ